เยซาไอลีโอ้ my god ไอติมเล่นไหมไม่มีคิวแล้วนะ เอ้ย ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาปั่นเลยครับปั่นเลยครับจุดนี้ปั่นไปก่อนแล้วครับปั่นไปก่อนแล้วครับจุดนั้นปั่นไปแล้วก็จุดนี้แล้วก็จุดนั้นให้ตายเถอะโลเบลมงเอ้ยใครทุบให้กูอยู่ข้างนอก เฮ้ย hunter ชื่อกาลามอสกิโต้ครับกาลามอสกิโต้มาทุกคนกาลามอสกิโต้ เอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นดิขึ้นไปก่อนกาลามอสกิโต้เขาชื่อว่ากาลามอสกิโต้ มาเร็ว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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่เร็วสุกาวาระเร็วสุกาสุกาวาระสุกาสุการาวาระบาอาราปาสาระเกเรียบร้อยอุตส่าห์ท่องคาถารอไม่มาสักทีแน่ว่าโดนไล่อยู่แน่นอนจุดนี้เรายังช่วยเพื่อนไม่ได้นะ กาลาเทียกาลาเทียมอสกิโต ซาลาบะฮี เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวเราท่องคาถาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะท่องคาถารอนะทุกคนเปิด คาถาที่เราท่องเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เพื่อนๆฮึกเหิมแล้วก็ไล่เวทมนต์ได้อย่างรวดเร็วโอ้ my god มันตุบๆอยู่แถวนี้ว่ะอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว แอบ เปิดประตูช้า ถ้าเปิดเร็วอ่ะมองไม่เห็นหรอก ใช่สิใช่สิ ใช่สิ ทำไมมันตีคนท่องคาถาวะเขาหนีรอดเหรอโอ้เพื่อนเราสุดยอดจริง การามอสกิโตมาราเทียมาราธอนการามอสกิโตมาราธอนเข้ามา โอ้โหเฝ้าเรา จูบาลีซาเกลาเก โซมาโลโซโกโลเฮ โฮอิโกจูโกจิเก โฮจิโมจิเกโฮจิโมจิเกโฮจิโมจิเก โฮจิโมจิเก ชิป เพื่อนโดนข้างในช่วยไงวะเนี่ย เดี๋ยว สวย มอสกิโต้มอสกิโต้กำลังไล่ล่าเราสู้ๆพี่น้องสู้ๆกำลังลุ้นอยู่กำลังหนีเหมือนกันหนีขาดใจ ไม่มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ปกติมันมีไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งสติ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 อยู่ขวามือขวามือผ่านตลอดขวามือผ่านตลอดมีเพื่อนวิ่งตามเรามาแน่นอนมีเพื่อนวิ่งตามเรามาแน่นอนรอแป๊บทุกคนมาแล้วมาแล้วอัมมาราซาเฮฮัสปะสเฮอัมมาราซาชิป เราไปส่งให้คนนอนเหรอเนี่ยชิปหายแล้ว ขอบคุณค่ะขอโทษผิดเอง ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้ว ตอนนี้หน้าที่ดีที่สุดเหลือคือเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายของเราเท่านั้นเราคือความหวังของหมู่บ้านโคโนฮะเหรอโอ้ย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  ชุบก่อนชุบชุบชุบแมนยูไนเต็ดชูว่าแมนยูไนเต็ดจู เพื่อนก็ต้องล้มอยู่แล้วใช่ไหม เพื่อนก็ต้องล้มอยู่แล้วใช่ไหม จริงๆก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วก็ได้นี่หว่า เร็วๆๆๆโอ้โหเพื่อนอุ้มอ่ะ ไม่ทันทันไหมทันไหมทันไหม ระหว่างรอระหว่างรอระหว่างรอนัตตี้เบชชี่บิกินี่โทโทระหว่างรอบัชชี่เบนดี้อาบโซรากาบาราคาตะเก ไปแล้วครับโดนโอ้โหยังรอดได้อยู่ยังรอดได้อยู่ยังรอดยังรอดอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีอีกทีอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีอีกทีอีกทีเดียวแต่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 รอเข้าไปแล้วก็เราก็เตรียมโจรอเขาช่วยแล้วก็จะ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้ช่วยช่วยไม่ทันชิบหายแล้วไปไงเนี่ยตาบอด เราต้องช่วยป่ะ ไปเลยไปเลยจบแล้วจบแล้ว <laughs> จบแล้วไม่เป็นไรไปช่วยก็ได้เราไปช่วยเองนายกลับบ้านไปเลยนัดกลับบ้านไปก่อนเรายัง ช่วยได้หนีมาหนีมาทางนี้ครับ หนีมาทางนี้ ว้ามาอย่างไว ว้ามาอย่างไวว้ามาอย่างไวแน่นอนแน่นอนว่า hunter ต้องเฝ้าแน่นอน hunter ต้องเฝ้าแน่นอน หนีออกไปก่อนนัตตี้ออกไปก่อนนะครับจังหวะนี้ มันเฝ้าอ่ะเอ้ยว้าไปว่ะว้าไปว่ะ ว้าไปว่ะ ว้าไปว่ะว้าไปว่ะว้าว้าว้ามันจะเดินกลับมาอีกแล้วละเซ ว้ามันจะเดินกลับมาอีกแล้ว จะไปแล้วจะมารีบเดินมาหาตัวเองมีแววว่าจะรอดสี่นะทุกคนอีกแค่อึกใจเดียวเท่านั้นนะโจโจนี่พลังแห่งการเป็นทีมถึงแม้ว่าจะเปิดประตูได้ก็ยังเคยเห็นกอจีตัวเป็นๆไหมครับไม่เคยไว้อ่านคอมเมนต์ได้ไงวะเนี่ยโอ้ my god เอาละครับพี่น้องครับจังหวะนี้ยังรอดกันอยู่นะโจโจนี้ประตูไปแล้ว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 ประตูปลดเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเอา สาวตาบอดมอสกิโต้เราต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยประตูเปิด2ด้านแล้วประตูเปิด2ด้านแล้วเปิดมา2ด้านแล้วจุดนี้ครับจังหวะนี้ยังไงต่อดีแล้วก็ปีปั่นไฟรีปั่นไฟรีปั่นไฟแล้วก่อน วาร์ปแน่นอน รีบไปก่อนที่เขาจะวาร์ปมาทางนี้ถูกต้อง เฮ้ยมาได้ไงวะมาได้ไงวะ มาได้ไงวะ มาได้ไงวะชิป ชิปเขาเห็นเหรอ ชิป ขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพนกากแพนด้ามอสกิโตอาบาลาเฮซาบาลาโฮไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉัน สวยสวยหนีหนีสุด หนีสุดอย่าผลักฉัน แทงก่อนแทงก่อนเออไป ไป ไปเลย ไปเลยว้าย ว้ายว้าย ว้าย น้องปีศาจน้องมิวค่ะ ปีศาจชื่อมิวค่ะ เรียบร้อย ห้องแตก สู้ช่วยกันชิบหายเลยห้องแตกห้องแตกทุกคน เยส ห้องแตก ออกหมดออกหมดทุกคน
Too minimal, this a signal literature. In a modern time, we have a to antenna. Digital and analog, we not need no barrier. Oh yeah, no barrier.
Ladies and gentlemen.